เอาละ สวัสดีครับ ผมนายพงศกรดวงตา วันนี้จะมา ต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบสองทางด้วยวาล์ว5/2ทำงานด้วยลมครับ เอาเลย ใช้สามทางนะครับ เช็คสายด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดใส่หน้าเอานะครับ
ผมเจ นี่เจ
เราไปนั่นได้ยัง ไม่ได้เปิด สายรถไปเลย
เสียบสายให้แน่นนะครับ
สามครับ
ไม่ใช่ อันนั้น อัน
นั่นทำไมเนี่ย
ครับ